จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต ST Video
ชู โอเคครับ
เขาเอาแล้ว
ไม่เรารอให้แน่งนิ่งก่อน
อ๋อ
เราต้องอยู่ในความสงบสักแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ไว้อะไร
ไว้อะไรเรื่องอะไร
ไก่ที่บ้านแม่งตาย
ไอ้จุ๋ยเลย
จะสงกรานต์จะเชือดไก่กินซะหน่อยมาตายก่อน
ขนาดดูฟรีคนดูยังไม่ค่อยมีเลยนะเนี่ย ไปไหนกันหมดเหรอ
ช่วงนี้ปิดเทอม
อ๋อปิดเทอม
ก็ต้องพาลูกพาเที่ยวไปพาลูกพาเต้าพาลูกพาเที่ยว
มันไม่เกี่ยวกันหรอกไอ้จุ๋ยปิดเทอมช่วงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ผู้ใหญ่เขามาดูได้เด็กก็ปล่อยไว้อยู่บ้านไปสิ
ผู้ใหญ่อะต้องระวังให้ดีปิดเทอมอ่ะ
ระวังเรื่องอะไรอ่ะ
กลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวนี้เด็กไม่นอนหัวค่ำแล้วจะมานอนดึกๆจะทำอะไรต้องระมัดระวังสักนิด
โอ้โห ใช่
ถ้าเกิดบ้านมีประตูก็ล็อกกลอนไว้
อืม
ให้ลูกไปอาบน้ำแล้วล็อกประตูไว้หน้าห้องน้ำ
อืม
ทีนี้ก็ปัดชิงเฉงกันไปเลย
โอ้
เสร็จแล้วก็ไปไขประตูห้องน้ำให้ลูกออก ถ้าเกิดไขแล้วลูกท่านไม่ออกแน่นอนครับ
ทำไมอ่ะ
จมน้ำแน่นอนเลยฮะ
ไอเรื่องนอนกับเมียนี่กูเคยมีประวัตินะ
เป็นไงพี่
วันนั้นกูกลับมาจากงานประมาณตี 4 ตี 5เนี่ย กูก็แบบมีอารมณ์เต็มที่อะนะ ก็บอกเมียพูดเป็นแบบกลัวลูกได้ยิน
<laughs> ว่าไง
แล้วพูดแบบเลี่ยงๆไปน้องๆวันนี้พี่ขอพิมพ์ดีดหน่อย เมียกูก็บอกเลยเสียใจอ่ะเครื่องพิมพ์ดีดเสีย
ว้าย
กูก็งุนงานใหญ่เลยไม่รู้จะทำยังไงเลยแล้วเข้าไปในห้องน้ำเลย <laughs> เข้าไปนั่งปักหนึ่งเมียงแสมันจะซ่อมเสียอะไรไม่รู้นะมันเดินไปเคาะประตูผมมันบอกพี่หนูซ่อมเครื่องพิมพ์ดีดเสร็จแล้วค่ะกูเลยตะโกนออกมาเต็มที่เลย ไม่ต้องแล้วกูเขียนด้วยมือเรียบร้อยไปแล้วกูบอก
อือหือ
อ๋อไอ้นี่เล่นเวทในห้องน้ำนี่หว่า
ไอ้นี่จังไร
มึงอะจังไร
ทำไมพี่
ทำไมต้องมีเมียด้วย
เอาเงียนวะ
เหงาก็พอ
คนซื่อ
ตอบเลี่ยงๆไปมั่งก็ได้
ทำไมอะพี่ผมซื่อ
ก็แบบไงเราก็เจอกันอีกแล้วกับ
ST
ST Video ไม่ขาดหายไปไหน
ครับ
เราไปไหนไม่ได้เพราะว่าเบิกไปเยอะแล้วนะฮะ ถ้าอยู่บริษัทนี้บริษัทเดียวแหละ
ใช่
เพราะที่ไหนเขาไม่จ้างเราแล้วสมัยนี้
ทำไม
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้ว่าจะเลิกเล่นตลกแล้ว
อ้าวจะเลิกเล่นตลกจะไปทำอะไรเนี่ย
จะไปถ่ายนูด
โอ้
แข่งกับอะไรไอ้โดใบบอลอย่างเงี้ย
เล็กไอศูนย์เลย
เล็กไอศูนย์เนี่ยแต่นี่โดใบบอลนี่เวลาเขาถ่ายนูดเขาเอาแบบใบบัวปิดใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ถ้าเกิดผมถ่ายใบบัวไม่ต้องเลย
เอาใบเลย
ใบมะขาม ใสใบมะขามไง
ของมึงเล็กอะสิ
เล็กอะอึดอัดเหลือเกินทุกวันเนี่ยพี่
ใบมะขามก็ปิดมิดแล้ว
มันเล็กน้อยใจเหลือเกินมันทำไม
อยากใหญ่ไหมล่ะ
อู้อู้อู้หนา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 
อยากหำใหญ่ใช่ไหมล่ะ
อยากใหญ่สิพี่
หำใหญ่ไม่ใช่เรื่องยาก
เอาทำไงอ่ะ
กลับไปถึงบ้านชุบแป้งโกกิแล้วทอดแม่งเลย วันนี้ผมมียาดีใครอยากหำใหญ่ยกมือขึ้นเดี๋ยวแจกให้ฟรี
ยกเลยครับยกเลยครับไม่ต้องเกรงใจ
แสดงว่าไอ้พวกข้างบนนี่เล็กกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม เป็นยาดีเป็นน้ำมันจิ้งเหลนตายท้องกลม
โอ้โห
ได้มาจากโจยคเนียกระดอทอมทอม
โอ้โหขังน่าดูเลยนะเนี่ย
ของเขมร
ก่อนได้นี่โจยก่อนเนาะพี่
โจยมาแล้ว อ้าวสุภาพบุรุษถ้าหากว่าหำเล็กเอาน้ำมันจิ้งเหลนผมไปนวด
โอ้โห
นวดเบาๆบางๆนวดอย่างเดียวนะอย่าไปทำอะไรมันนะไม่ได้
ถ้าเกิดมีอารมณ์ก็นวดอย่างเดียว
<laughs> นวดไปเรื่อยๆสุภาพสตรีก็ใช้ได้
ใช้ได้
อ้าวสุภาพสตรีที่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วไม่มีอะไรแบบมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ย เอาน้ำมันจิ้งเหลนผู้ชายใช้นวดผู้หญิงใช้ลาดลงไป
โอ้โห
พอลาดปั๊บมันจะฟูขึ้นมาเหมือนขนมถ้วยฟูอ่ะ
โอ้โห พูดซะน่ากินใช่
และสุภาพสตรีที่นมเล็กๆเอาน้ำมันจิ้งเหลนผมไปทาวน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 ไม่เกิน7 วัน
ใหญ่
ยาน
ยานแล้วจะมาทำไมอ่ะ
แต่ยานแค่นิ้วเดียว
อ๋อไม่มีปัญหา
อีกนิ้วเดียวถึงพื้น
ยืนเนี่ยนะ
ยืนนี่แหละ
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยยืนยาวแทบจะถึงพื้นไปปั่นจักรยานไม่พันล้อแต่ห่านหรือไง
ไอ้พูดถึงนมยานยานนึกถึงคุณยายแป๊บเลยพี่
เอ้ยมียายด้วยเหรอ
คุณยายผม
ยายอะไรนะยายแป๊บ
ไม่ใช่
ยายชื่อแป๊บ
ยายแกชื่ออย่างอื่นแต่แบบนึกถึง
อ๋อยายชื่ออย่างอื่น
ยายอย่าง
ไอ้พวกนี้กวนว่ะ
เนาะ ทุเรศเนาะ
ทุเรศ
แต่งตัวน่าเกลียด
ทุเรศสิ้นดีเลยพี่
เนาะ
เนาะ
เมียงเป็นเมนแล้วใส่สีแดงมา
มึงเป็นช่วงล่างกูเป็นช่วงบน
เอ้าแล้วพี่ใส่สีขาวแสดงว่าเมียพี่ตกขาวที่
หายแล้วซื้อยาเหน็บให้3 เม็ด
สู้ไอ้ใสไม่ได้ใส่เสื้อลาย
ทำไมอ่ะ
เมียมันท้องลายลาย
เขาว่าลายยันหอยเลยเหรอ
โอ้ย
ยันหัว
ยันหัว
ไอ้ท้องลายพวกนี้มันไม่รู้สรรพคุณหรอกป๋า
เป็นยังไง
ผู้หญิงท้องลายนี่พวกเราเคยรู้กันอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันจะเพลินดีนะ
มีเมียนี่หาพยายามหาท้องลายๆเข้าไว้
อุ่นนะ
ไอ้พวกหน้าท้องเนียนๆอย่าไปเอาไม่ perfect
แน่นอน
ยิ่งลายเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งลายยันใต้ราวนมเลยสุดยอด
โอ้โห
เวลานอนไม่หลับนอนเอามือลูบท้องเมียมันจะดัง พอกลืดมาถึงตรงนี้แล้วก็วนวนให้มันลุ้นเอ๊ะมันจะลงไหมวะ พอมันเผลอตัวเราข้ามไปเลยแต้วแวว
โอ้
แล้วมึงจะข้ามมาทำไมวะเนี่ย
อ้าวมึงชอบของเหม็นๆแล้ว ทะลึ่งทะลึ่งเนาะ
ตูดแตกก็สุดยอด
เฮ้ยตูดแตกจะมาดียังไง
อะเด็กๆลูกเกิดมาไม่ต้องไปเรียนนาฏศิลป์ไม่ต้องไปเรียนศิลป์
ทำไง
ก็เอาเมียนอนคว่ำเอาสีหยอดให้ลูกเป่าเล่น
แสดงไอเนี่ยเคย
เอาให้ลูกมึงคนเดียว
คุยเรื่องอื่นกันดีกว่า
คุยกันเรื่องหลักการ
คุยหลักการ
ใครเคยเล่นหนังมาบ้างเนี่ย
โอ้ยเล่นแต่เด็กแล้วตอนยิ่งแต่คนนี่โอ้โหเล่นแต่ตอนเด็กๆน่ารักนี่เล่นหนังเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเลย
เด็กๆน่ารัก ผู้ใหญ่นี่ก็บอกอะไรนะเล่นค้างคาว
เอ้ยเด็กๆนี่ไม่ต้องห่วงพอเดินไปไหน ผู้ใหญ่บ้านก็บอกเด็กกลางค้างคาวให้ดูสิ
ไอสัตว์คนละหนัง เล่นหนังคือหมายความว่าเล่นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยเคยเล่นไหมเคยแสดงละครอะไรมาบ้างไหม
อ๋อช่อง 3แต่จบไปนานแล้วนะ
เหรอเรื่องอะไร
ทรายสีเพลิง
โอ้โหเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นผ้าอนามัยนางเอก จบไปแล้วนะจบไปแล้ว
โถ่เอ้ยนี่กำลังฉายเลย
เรื่องอะไร
หนึ่งในดวงใจ
ว้าวเล่นเป็นตัวอะไร
ใครพระเอก
โอ้โหสองคนคู่กันเลย
คู่กันเลย
เคยไหม
เคยไอเนี่ยเคย
เคยเมื่อก่อนเคย
เรื่องอะไร
นางกวักเคยดูไหม
เคยดู
จบไปหรือยังวะ
ไม่รู้
นานแล้ว
นานมึงไม่ได้เล่นเหรอ
ไปตั้งนานแล้ว
โอ้ยนี่
ตีใหญ่
โอ้โห เป็นตัวอะไรวะ
เป็นตัวเฮีย
มีด้วยเหรอ
มีสิพี่เวลาตีใหญ่เขาไปซุกอยู่ในป่าไงแล้วมันจะมีเฮียมาโผล่
อ๋อ
นี่
ไอ้หน้ามืดเขาเรียกไปหลบในป่าไม่ใช่ไปซุกในป่า
ตีหิต ไม่ต้องบอกว่าเล่นเป็นตัวอะไร
เฮ้ยมึงมานี่ไอ้ตัวนี้มันนี่ กูถามจริงปีนี้มึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
21
โอ้โห
เอาถึงจะตัวเล็กก็ดีนะพี่
ดียังไง
เอ้าเกณฑ์ทหารรอด ไอ้พวกตัวสูงสูงใหญ่ๆหนีทหารทั้งนั้นแหละ
มึงคนแก่ในร่างเด็กมั้ง
ปีนี้21พอดีครับ
21
ครับ
มึงมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน
7 คน
แล้วมึงคนที่เท่าไหร่
คนโต
โอ้โห
คนโตอายุ 21
ครับ
และไอ้ที่ลองมึงมานี่ไม่สอยมะเขือแดกกันเหรอวะเนี่ย
คนที่3อายุ16สูงแค่เอวแล้วนะพี่
มึงไม่มีโอกาสโตแล้ว
มีพี่น้องกับเขาไหม
มีครับ
มีพี่น้องกี่คน
7 คน
แกเป็นคนที่เท่าไหร่
คนสุดท้อง
นี่คนสุดท้อง
ครับ
และไอ้6คนไม่นั่งคุยก็ลากมะม่วงไปแล้วเหรอ
ไม่นั่ง
ไม่แก่ขนาดนั้นหรอกเฮ้ย
มีแม่ไหม
มีครับ
แม่มีผัวกี่คน
8
โอ้โหเจ้าชู้นี่แม่มึงเนี่ย
แม่ก็มีพ่อคนเดียวนะสิ
อ๋อมีพ่อคนเดียว
ไม่ได้ดอกทองเหมือนแม่แกนี่
มีเงินมีทอง
เออ
โอ้ยแต่แม่กูนี่นั่งกินดอกเว้ย
โอ้โหดอกเบี้ยนี่เหรอ
ดอกแค่ต้มนั่นแหละ
จิ้มน้ำพริกนี่อร่อยเชียบเลยนะ
คนบ้านนอกแม่งกินน้ำพริก
ใครบ้านนอก
มึงอะแหละ
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยหาว่ากูคนบ้านนอก
บอกเขาไปคนที่ไหน
มึงดูหุ่นการแต่งตัวการ work วากอะไรของกูเนี่ย
work
มันจะมาบ้านนอกได้ยังไงพี่
หน้าตามึงก็ให้คนบ้านนอก
โอ้โหตบสะดังซิมเลยอะ
แปะ
ไอ้หน้ามืดหน้าอย่างนี้จะมาคนกรุงเทพเหรอ
ผมเนี่ยคนกรุงเทพเกิดในกรุงเทพแล้วก็โตในกรุงเทพเลยพี่
อ๋ออยู่ในกรุงเทพ คนที่ไหนเนี่ย
ประสาซื่น
ปราสาซื่นเคยไปหรือเปล่าล่ะแถวคลองประปา
มันไปยังไง
ขึ้นทางด่วนเห็นป้ายลงเขียวๆปะซาซื่นนั่นแหละปะซาซื่น
อ๋อนี่อยู่ปราสาซื่น
ปราสาซื่น
แล้วคุณแม่
ตลิ่งซัน
ฝั่งทนน่ะฝั่งทนไอ้ปิ่นเกล้าข้ามใหม่มีป้ายลงตลิ่งซันน่ะฝั่งทนน่ะเออนั่นแหละ
ลงซ้ายมือตลิ่งซัน
ตลิ่งซัน
เออแม่อยู่ตลิ่งซัน
ครับ
แล้วเมีย
ห้วยขวาง
ถนนรัชดาเคยไปหรือเปล่าล่ะ
เคย
มันจะมีแยกแยกหนึ่งอ่ะประมาณตีหนึ่งตีสองหมอนวดจะเดินกันเยอะๆไอ้ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเต็นท์รถอ่ะนั่นแหละแยกห้วยขวาง
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่อยู่แฟดเนี่ย
ทำไมวะ
ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านแม่งรู้ไปหมด
เพื่อนกัน
ไปเที่ยวกันบ่อยไง
อ๋ออยู่ประสาซื่น
ครับ
คนแถวประสาซื่นเวลาพูดกับพ่อพูดกับแม่นี่เพราะไหม
เอาก็เพราะสิครับ
พูดเหมือนกันเนี่ยนะ
ก็พูดภาษาเหมือนกันทั่วประเทศนี่แหละครับ
โอ้โหในประเทศนี่แหละยังเรียกพ่อ
อีพอ
ภาษาซื่นนะ
ครับ
เรียกพ่อ
อีพอ
เรียกแม่
อีแม่
เรียกน้อง
อีหลา
เรียกเมีย
อีฮา
เคยไปหรือเปล่าล่ะอีห่าเนี่ยอีห่าเนี่ยมันจะเลยอีเวนไปหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวก็ไปถึงอีเหี้ยแล้วอีสัตว์
ไม่มี
มันไม่มีที่อยู่ในพวกเนี้ย
ไม่รู้ตำบลอีห่าไม่มีเหรอ
แต่รอนะ
อายแล้วเดี๋ยวกู
เพิ่งมีคนชมมานี่แหละ
30 กว่าปีแล้วมึงมีคนชม
กูพูดเล่น
ทำให้อยากแล้วก็จากไป
เสียใจเว้ย
แต่หุ่นอย่างมึงนี่น่าเล่นหนังอินเดียนะ
เอาปะจะให้
ร้องเพลงอินเดียเป็นไหม
ร้องเพลงอินเดียไม่เคยร้องกันนะป๋าเพลงอินเดียนี่
ไม่ดูหน้ามาเลยโอ้
และแกล่ะ
ผมเหรอฮะอ๋อคนสะเซิงเซามั้ง
ไอสัตว์ซอซ้างมาเป็นลำเรือแค่เห็นกางเกงก็กูรู้แล้ว
อะไร
คนบ้านนอกเนี่ย
ใครบ้านนอก
ก็มึงกันแหละ
โอ้
ขอนแก่นไม่ใช่บ้านนอกเหรอ
มึงจะบ้าป่ะเนี่ยมึงไปดูรถทัวร์รถบขสที่ไปบ้านกูดิ มันไม่เขียนกรุงเทพขอนแก่นกูไม่เห็นมีคันไหนมันเขียนกรุงเทพบ้านนอกเลย
เหยียบตีน โอ้ยสัตว์
รองเท้ามึงแหลมเกินว่ะ
รองเท้าหรือปลอกมีดนะ
คิดถึงแม่ว่ะพี่
ไอ้หน้าเหี้ยแต่งตัวเหมือนปลาดุก
คิดถึงแม่ไหมคิดถึงแม่กันบ้างไหม
คิดถึงดิ
ผมก็คิดถึงแม่เนี่ยไม่ได้กลับบ้านมันหลายเดือนแล้วเนี่ย
เอาแล้วทำไมไม่กลับไปอ่ะ
มันไม่ค่อยมีเวลาพี่แต่แกก็ส่งตังค์ไปให้แกตลอด
ดีมากส่งให้เดือนเท่าไหร่อ่ะ
200ต้องมีแหละเดือนนึง ต้องถึงแม่แน่นอน200เนี่ย
นี่มึงให้ใช้เลยให้ดมน่ะ
ก็ให้แกแล้วแล้วแต่แกจะใช้เลยจะดมในสงกรานต์นี่ว่าจะกลับเนี่ย
แล้วทำไมกลับไหม
คิดว่าคงต้องกลับล่ะ
ดี
ใช่ไหมเราต้องไปอาบน้ำให้แม่
แม่มึงอายุเท่าไหร่
70 กว่าแล้ว
70 กว่า
ครับ
70 กว่าอาบน้ำไม่เป็นก็ปล่อยให้แกเน่าในไปเถอะ
บ้านมึงนี่โง่กันทั้งบ้านว่ะ
ไม่ได้หมายความอย่างนั้นก็แบบรดน้ำนิดหน่อยนิดหน่อย
รดน้ำดำหัวให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
อ๋อรดน้ำดำหัว
พูดถึงสงกรานต์รดน้ำดำหัวปีที่แล้ว
ทำไม
กลับไปปีเดียวปีนี้สงสัยจะกลับไม่ได้แล้วแหละ
เอาเป็นอะไรอีกอะ
ก็ไปรดน้ำดำหัวยายไง
ก็ดีนี่ได้บุญได้กุศล
82แล้วอันนี้ญาติพี่น้องก็รดน้ำกัน แกไม่ยอมดำหัว
แล้วมึงทำไง
ก็จับอุ้มเลยโดดลงคลองเลยหายเลยยายกู สงสัยปีนี้จะกลับไม่ได้
ไอสัตว์นั่นมึงกดยายมึงจมน้ำแล้ว
ก็นึกว่าแกไม่ยอมดำหัวสิ
เฮ้ยเวรกรรม
ร้องเพลงส่งใจไปให้แม่สักหน่อย
จะร้องเพลงให้แม่
โอเค
ได้
เฮ้ยแม่
ฟังเพลงซึ้งๆเศร้า
ๆฟังแล้วคิดถึงค่างวดรถ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
แม่จ้าแม่แม่โอ้ย แม่แม่ แม่จ้า
ทำอะไรกันเนี่ย ฮะ
ร้องเพลงให้แม่
เนี่ยเห็นไหมแม่แกอุตส่าห์ปรบมือให้กูเนี่ย
อ้าวก็เขาก็ปรบมือให้กู
กูร้องเพลงให้แม่กูอยู่เนี่ย
เอ้ากูก็ร้องให้แม่กูกูก็มีแม่เหมือนกันนะ กูไม่ได้ออกมาจาก บ้องไม้ไผ่นะเว้ย
มึงก็ให้กูร้องให้จบก่อนเลยแล้วมึงก็ค่อยร้อง
โอ้ยคอยช้าไม่ได้หรอกกูต้องรีบส่งใจไปให้แม่กู
ก็ให้กูส่งไปก่อน
โอ้ยกูถึงไปรษณีย์ก่อนมึงอ่ะ
เฮ้ยยังมีเรื่องยัง มีเรื่อง
มีอะไรกันเหรอ
ก็ดูสินะ มันมายุ่งกับแม่กู
มึงก็ดูมันมายุ่งกับแม่กู
อ่ะตกลงนี่แม่มึงสองคนยุ่งกัน
ไม่ใช่
มันน่ะยุ่ง กูร้องเพลงให้แม่กูแล้วมันมาเสือกร้องอะไร
อ้าวกูก็ร้องเพลงให้แม่กูอ่ะ
อ๋อต่างคนต่างรักแม่กันว่างั้นเถอะ
อ้าวกูก็รักแม่ของกูใช่ไหมนี่กูร้องเพลงให้แม่กูเลย
มึงจะร้องเพลงให้แม่มึง
ใช่ใช่
มึงก็จะร้องเพลงให้แม่มึง
ดูแล้ว
เอาอย่างนี้แม่ใครแม่มัน
ดีมาก
อย่ายุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกัน แม่มึงอยู่ส่วนแม่มึง
ได้
แม่มึงก็อยู่ส่วนแม่มึง
ดูแล้ว
แต่แม่มึงนะ และแม่มึงด้วย
ไม่
อย่ามายุ่งกับพ่อกู พ่อกูอาจจะเอาก็ได้นะ
เอามึงพูดอย่างนี้พูดได้ยังไง
ทำไม
นั่นแน่อย่ามายุ่งกับพ่อกู
ทำไม
แล้วมึงคิดแล้วว่าแม่กูไม่เอา แม่กูก็เป็นไม้นะเว้ย
แม่ใครแม่มันไม่ต้องยุ่งกัน
อ้าวเฮ้ยหางเครื่อง
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
แม่จ้าแม่แม่โอ้ย แม่แม่ แม่จาง
แม่
คิดขึ้นมาน้ำตาไหลลินลวงแม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวง ไม่ห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้างเมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ
แม่อดอยากปากแห้งจนซีเสียวกินแต่ เล็กจนโต แม่ ถนอม
เยี่ยม เอาแม่กูไปแดกซะแล้ว
แม่พายพร้อมย่อมเกิด
แม่อดอยากปากแห้งจนซีดเสียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ตั้งแต่ในท้องแม่ได้9 เดือนพอเติบโตโถนลูก
มาลืมแม่บางคนแย่ตีดาหน้าบัดสี แม่ นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
น่าสงสารครับเขารักแม่เขามาก
ห่วงลูก
พอเติบโตโถโลกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีดาหน้าบัดสี แม่ของฉันแม่พันจะชั่ว
แม่หลับละมั้งป่านนี้
ชื่อว่าแม่แน่
5 โมง 6 โมงแม่ก็หลับแล้วแม่
รัก
นอนไม่ดึกหรอก เมื่อจะรู้ว่าแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่
พอเหอะ
ไม่ไหวแล้ว
แม่มึงหน้าด้านชิบหาย
เป็นไง
โอ้ไม่ไหวแล้วแม่มันเล้าใจใช่ไหมแล้ววะ
แม่มันเล้าใจ
มันจริงอะ
อ้าวก็แม่มึงอะโบราณ
เนาะ
จะไปสู้แม่มันได้ยังไง
นั่น
แม่มันก็เล้าใจกว่าแท้เพราะแม่ทันสมัย
แม่ทันสมัยยังไง
แม่มึงอะดูแต่ลิเกดูแต่หมอลำ เช้า2 โมงใส่บาตร จะไปสู้กับแม่มันได้ไง
แม่เป็นไง
เที่ยงคืนตี 1ยังไม่นอนเลยเฮ้ย
อ้าวสวดมนต์เหรอ
ดูหนังเอ็กซ์
ผมนึกว่าสวดมนต์
ไอ้หน้าเหี้ยแม่กูหยิบม้วนผิด
กูเห็นกอดู3 รอบเป็นเส้นหมดละ
อ๋อแกอยากดูนางแบบญี่ปุ่น
โอ้โห
อยากจะให้เหมือนญี่ปุ่น
จังไร
โธ่แม่มึงแพ้ไปเลย
ช่วยหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว
ช่วยสักหน่อยได้ไหม
ได้เพื่อนฉัน
อะไรน้อง
เจอแม่กู
ไปเจอกันที่ไหน
เมืองลิคิงเลยชั้น 5
โอ้ยแม่เที่ยวเมืองลิคิงเหรอ
อ่ะดูหนังทุก
กูเห็นสุ่มปลาอยู่แถวบ้านนอก
สุ่มเสร็จแล้วมาเที่ยวเว้ย
ว้าว
เดี๋ยวเจอแม่กูจะหนาว
ทำไมแม่งขายน้ำแข็งเหรอ
เฮ้ยซ่อมแอร์เว้ย
ซ่อมแอร์เว้ยแม่กูเทคนิค
โอ้ยปีนไหวแล้ว
เอ้า
ไอ้สัตว์ปีนก็ไปซ่อมแอร์เดี๋ยวคนข้างล่างก็เห็นรังผึ้งแอร์แม่มึงเขาหรอก
เก็บมิดเขามีฝาครอบ
แม่พี่ซ่อมแอร์เหรอ อย่างนี้เจอพ่อผมได้
ทำไม
อยู่แผนกเติมน้ำยา
ไอ้สัตว์จะมาเติมน้ำยาแม่กู อ่ะต่อให้แม่มึงก่อนเลย3 เสาไฟฟ้า
แล้วทำไม
เดี๋ยวแม่กูบิดตามไป <laughs> นอนด้วย
โอ้ยนอนเลยนอนบิดเลย
จะมา5 เบล
ว่าแล้วแม่มันไม่ยอมลงจากมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
ทำไม
สงสัยติดใจไอ้ถังน้ำมันอ่ะ
นั่นมันเป็นลีลาเว้ยเวลาบิดอ๋อ
โอ้โหเฮ้ยแม่มึงจังไรทั้งคู่เลยว่ะ ร้องสิเฮ้ยเพลงเนี่ยเฮ้ย
ต่อให้แม่มึงก่อน
แม่จ้าแม่แม่โอ้ย แม่แม่
มีแม่ไหม
เอามีสิ
อ่ะมา
แม่คู่กัน
รวมใจ
คิดขึ้นมาน้ำตาไหล
วิชาแพ้เป้า แม่วิชาแพ้เป้า แม่ วิชาแพ้
ไม่หมดมา
แม่วิชาแพ้เป้า แม่วิชาแพ้
แม่เลี้ยงลูก
แม่ วิชาแพ้ แม่วิชาแพ้ แม่ วิชาแพ้ แม่วิชาแพ้ แม่ วิชาแพ้
กูถามจริงไอ้หน้าเหี้ยแม่งได้กับแพะเหรอ แม่งมากันอะไรกันแม่วิชาแพะไอ้สัตว์นั่นก็โบโบแม่มึงโบมากเหรอ เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวเอาหูแม่งออกข้างดิปะเนี่ย
ตัวสั่นเลย สัตว์แม่งไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มา
ไม่ใช่ชายชาติทหารไม่ใช่นักเลง มีเรื่องใครทำคนนั้นสิเว้ยมีเรื่องกูทำกูนี่สัตว์ทำกู
แล้วมา
ตีหมากูทำไม เฮ้ยมาดิ
โอ้โหดูนี่กินขี้ดูนี่กินขี้
กูไม่ใช่หมาไอ้เหี้ย
ไอ้หน้ามืด เฮ้ยร้องเพลงแพ้